น็อต วิศรุตเปย์จัดหนัก ซื้อรถแลมโบกินี่เป็นของขวัญวันเกิดให้ชมพู่ อารยา ทำแม่ปลื้มสุดๆ ยิ้มไม่หุบของขวัญชิ้นนี้ปังมาก ถึงแม้ซุปตาร์ตัวแม่อย่างชมพู่ อารยาจะไม่ค่อยได้ถ่ายรูปคู่กับสามีน็อต วิศรุตสักเท่าไหร่ แต่เวลามีโมเมนต์กันทีไรก็น่ารักจัดเต็มตลอด ยิ่งถ่ายภาพพร้อมหน้าพร้อมตา พ่อแม่ลูกก็ยิ่งดูเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ และล่าสุดในวันที่ 27 มิถุนายน มีเรื่องให้แม่ชมปลื้มอกปลื้มใจแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ หลังจากคุณสามีซื้อรถแลมโบกินี่สนนราคาเริ่มต้นที่ 23 ล้านบาท ให้เป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้า 1 วัน งานนี้ถึงกับยกครอบครัวมาแชะภาพเป็นที่ระลึกซะเลย แม้คุณพ่อจะขาเจ็บอยู่ แต่ก็มีสปิริตแรง มายืนถ่ายรูปด้วยแบบไม่อิดออด พอดูแต่ละภาพก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยล่ะค่ะว่าแม่ชมนั้นยิ้มไม่หุบเลย ส่วนด้านชาวเน็ตก็ฮือฮากันไม่หยุด เพราะของขวัญชิ้นนี้มันปังมาก แต่ก็แอบหลุดโฟกัสไปหลายจุด ทั้งที่ขาเจ็บของคุณพ่อ และท่าทางหน้าตาฮาๆของน้องสายฟ้าและน้องพายุ และแฟชั่นของคุณแม่ชม แฮปปี้สุดๆไปเลยล่ะค่ะแบบนี้ สุขสันต์วันเกิดนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ